วิธีแนะนำลูกค้ากับขั้นตอนการส่งแฟลชง่ายๆที่ 7-Eleven ก่อนอื่นต้องให้ลูกค้าลงทะเบียนการส่งพัสดุ โดยสามารถทำได้ 3 ช่องทางดังนี้ 1. เว็บไซต์ 2. แอปพลิเคชัน Flash Express 3. QR Code ที่สาขา วิธีที่ 1 ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ flashexpress.co.th เมื่อเข้าเว็บไซต์ให้เข้าไปที่ส่งพัสดุ จากนั้นเลื่อนลงมาที่บริการ Drop Off กด Booking ทันที วิธีที่ 2 ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Flash Express เข้าแอป Flash แล้วไปที่สาขาใกล้ฉัน กดเลือกสาขา 7-Eleven ที่ต้องการส่งพัสดุ กด Booking ทันที วิธีที่ 3 ลงทะเบียนผ่าน QR Code ที่สาขา ลูกค้าสามารถสแกน QR Code ที่เชลฟ์ได้เลย จากทั้ง 3 ช่องทางเข้ามาแล้วจะเจอหน้านี้ หากมีบัญชี Flash หรือเคยส่ง Flash แล้ว ให้กดฉันมีบัญชีผู้ใช้ Flash แล้ว กรอกเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นกดรับรหัส แล้วกรอกรหัสให้ตรงกับภาพ และกดรับรหัส OTP สำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่มีบัญชีของ Flash ให้ไปที่ฉันไม่มีบัญชีผู้ใช้ Flash กรอกเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นกดรับรหัส แล้วกรอกรหัสให้ตรงกับภาพ และกดรับรหัส OTP เสร็จแล้วกดเริ่มส่งพัสดุ อัปโหลดรูปบัตรประชาชน จากนั้นกดส่งและกดยืนยัน เข้าสู่ระบบแล้วไปที่กรอก Booking กดเลือกจุดส่งสาขา เลือก 7-Eleven กรอกข้อมูลผู้ส่ง ผู้รับ และเลือกประเภทสินค้าให้เรียบร้อย จากนั้นกดยอมรับเงื่อนไขการบริการ และกด Booking กดยืนยัน เมื่อกรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้ว สามารถแก้ไขหรือยกเลิก Booking ได้ ไปที่ดูประวัติการ Booking เลือก Booking ที่ต้องการจะแก้ไขหรือยกเลิก หากต้องการแก้ไขให้กดแก้ไข หรือต้องการยกเลิก ให้กดยกเลิก กรณีแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้ว ให้กดส่ง กรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้ว สามารถนำพัสดุไปส่งที่ 7-Eleven และชำระค่าส่งเป็นเงินสดเท่านั้น ส่งเสร็จแล้วจะได้รับ SMS ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อได้เลขพัสดุแล้ว สามารถติดตามได้ที่แอปพลิเคชัน Flash หรือเว็บไซต์ พนักงานสามารถสแกนเพื่อทดลองลงทะเบียนได้ที่ QR Code นะ ซึ่งตอนนี้ลูกค้าสามารถส่งแฟลชที่ 7-Eleven ได้ 24 ชั่วโมง กว่า 5,000 สาขาทั่วกรุงเทพและปริมณฑล อย่าลืมไปแนะนำลูกค้ากันนะ